สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้น้องทิพย์จะพาพี่ๆทุกคนไปดู โรงสีข้าวที่ในหมู่บ้านน้องทิพย์นะคะ คือในหมู่บ้านน้องทิพย์มี150กว่าหลังคาเรือนใช่ไหมคะ ก็ ที่มีหลัง ที่คนที่มี โรงสีข้าวนะคะ ก็มีแค่หลังเดียวที่เขาสีข้าวอยู่ประจำนะคะ คือ แต่ในหมู่บ้านน้องทิพย์อ่ะจะมี สามหลังสีเห็นมีโรงสีข้าวหลังสามบ้านนะคะ แต่เขาจะสีเป็นประจำก็คือบ้านเนี้ยที่จะได้ยินเสียงตึ้งตึ้งตึ้งอยู่อันเนี้ยหลังสีหนึ่งนะคะ ก็น้องทิพย์จะพาไปดูหลังสี โรงสีข้าวเนาะโรงสีข้าวบ้านน้องทิพย์จะไม่หลังใหญ่นะคะ เป็นหลังเล็กๆเฉพาะในหมู่บ้านนะคะ ก็ คือ เชียง ในหมู่บ้านน้องทิพย์อ่ะก็ปลูกข้าวทำไร่ทำนาอยู่นะคะ แต่ทุกบ้านไม่มีหลังไม่มีโรงสีข้าวเลยนะ สีออกเป็นข้าวสารมาไม่มีนะคะ ก็มีแต่บ้านเดียวเขาก็ จะหับมาสีเนาะเพราะว่า บาง เราหับไปหนึ่งหับ ไปสีข้าวอ่ะ เรากินเหมือนบ้านน้องทิพย์อะกินแบบ เกือบเดือนอ่ะ20กว่าวันอ่ะ ก็เลยแบบ โรงสีข้าวอะไม่ค่อยสำคัญกว่า ไม่ค่อยสำคัญสำหรับพวกเรานะคะ ก็คือ ถ้าเราอยากจะกินเราก็ไปให้เขาสีข้าวให้แบบเนี้ย ก็ราคามันไม่แพงนะคะ หนึ่งกระสอบหนึ่งหับอะหนึ่งหับหนึ่งกระสอบก็น่าจะประมาณ 1,000กว่า1,500 จัดอะไรประมาณนี้เองแหละ ไปจ้างเขาสีนะคะ นี่ตอนนี้เขาสีข้าวอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันว่า โรงสีข้าวที่บ้านน้องทิพย์เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้ว คนเขามาสีข้าวเยอะขนาดไหนนะคะ ไปดูกันค่ะ โรงสีข้าวในหมู่บ้านน้องทิพย์ที่สีอยู่ประจำนะคะ ไปค่ะ
โอเคนี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่าโรงสีข้าวนะคะ นี่เขา ในหมู่บ้านน้องทิพย์อะเขาจะมาสีที่นี่เป็นประจำเลยนะคะ เสียงมันก็จะดังๆหน่อยนะเดี๋ยวมาดูกัน เป็นประจำ มาซื้อแกบยา เอากาออยโว ออยหมูออยโวยา ออยโวอ๋อ อันนี้รำข้าว อันนี้รำข้าวสมัยก่อนเขาจะเอาไปเลี้ยงหมูนะคะ คือเห็นพี่ๆเขาถามว่า บ้านตรงสีไม่เห็นหมูแล้วจริงๆไม่เลี้ยงหมูแล้วนะตั้งแต่แบบว่าเป็นโรคระบาดหมูเนาะเขาไม่เลี้ยงหมูแล้วนะคะก็เลี้ยงแต่มาเปลี่ยนเป็นเลี้ยงวัวนะคะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันเยอะแยะนะคะ ซื้อกาก็คือไหน ก็ครับ
สีหลายรอบไหน สีหลายรอบไหน สองรอบนะอ๋อ อันนี้สียังไม่เสร็จนะคะอันนี้ต้องสีเป็นสองรอบนะคะ เมล็ดมันก็ออกมาประมาณนี้เนาะ อันนี้ลงสีไม่ค่อยใหญ่นะคะ อันนี้ลุงสีข้าวอันนี้ข้าวเปลือกที่เขาเอามานะคะนี่หนึ่ง ประมาณนี้ หาบหนึ่งก็หาบหนึ่งก็ หาเพลงนะอ๋อ อันนี้น้องทิพย์จะเรียกว่าหนึ่งหับนะคะสองกระสอบนี่เนาะสองอันนี้เนาะหนึ่งหับ 1,000 จ้าเองนะคะที่มาสีตรงนี้ ก็โลออกมาเป็นแบบนี้แล้ว
สีสองรอบ อันนี้สีสองรอบนะคะสองรอบ มาใจกูวันเหรอไหน มาใจกูวันเหรอ ได้สาวมาใจกูวันยาเนี่ย อันนี้เป็นแก็บ อันนี้เป็นแก็บเกียร์ไหน อันนี้เป็นแก็บเกียร์ แก็บเกียร์ อ๋อ เป็นแก็บก่อน
ค่ะ โอเคนะคะ ก็ได้ไปดูที่เขาลงสีข้าวเขาสีข้าวแล้วเนาะ วันนี้บ้านน้องทิพย์เอาอันนี้ไปนะ เอาข้าวไปสีนะคะหนึ่งหับนะคะ น้องทิพย์ก็เดี๋ยวน้องทิพย์จะไปเอาข้าวราคามันเท่าไหร่เดี๋ยวน้องทิพย์จะบอกนะคะ <laughs> โอเค ก็ โรงสีข้าวนั้นก็ทั้งในหมู่บ้านน้องทิพย์นั่นแหละมาสีข้าวตรงนี้ที่เดียวนะคะ ก็ ป้าเขาก็ได้สีข้าวทุกวันเลยนะคะ วันหนึ่งสัก ประมาณ10หับ บางวันก็เยอะ บางวันก็ไม่เยอะเนาะ ได้สีทุกวันนะคะ10หับ 10หับขึ้นไปนี่ได้สีทุกวัน แล้วก็หับหนึ่งนี่ประมาณ 1,000 จัดเองนะคะ ก็ได้สีทุกวัน ทั้งรำทั้งข้าวก็เราเอามาหมดเลยนะคะ เราเอามารำเราก็ถ้าเรามีหมูเราก็ให้หมูกิน ตอนนี้หมูไม่มีก็มีแต่วัวนะคะ มีแต่วัว เขาก็จะเอาไปให้วัวกินนะคะ รำ ให้วัวกิน แล้วก็ ข้าวเราก็มากินเนาะ ก็ประมาณ1หับเราก็กินได้ประมาณ20วันนะคะพ่อกับน้องทิพย์นะคะ ก็2คนเองนะคะ ก็กินไม่ค่อยได้เยอะนะคะ ข้าวอ่ะ โอเค เดี๋ยวน้องทิพย์จะไปหับข้าว ก็เดี๋ยวจะตามน้องทิพย์ ไปด้วยนะคะ ตอนนี้ให้ป้าเขา สีข้าวเสร็จก่อนนะคะ ให้เสียง เครื่องจักรมัน ดังหยุดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องทิพย์จะไปเอาข้าวนะคะ ตอนนี้ก็คือป้าเขาก็กำลังสีอยู่เนาะ มันก็จะได้วุ่นวายหน่อย มันจะวุ่นวายหน่อยนะคะ ก็ไปเอาตอนนี้นะคะ เราก็ยังไม่รู้ว่าข้าวเราสีหรือยังนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเอาข้าวกันนะคะ ไปกับน้องทิพย์นะคะ
เชิญค่ะ
<laughs> ฮันเนอ ค่ะ ตอนนี้เสียงเครื่องจักรดังหยุดแล้วนะคะ น้องทิพย์ก็เลยจะไปหับข้าวนะคะ ก็เอาไป1หับก็จะหับประมาณ <laughs> 2 ครั้งนะคะ คือต้องรำ1ครั้ง แล้วก็ มีรำ1ครั้ง แล้วก็มีข้าวนะ ข้าว1ครั้งนะคะ ไป เอาข้าวค่ะ ไปค่ะ เดินดิ
คาติดาคาติดานั่งคาติดา ไปอย่าไปเหยียด ไปเอาข้าวกันนะคะ ไปเข้าที่โรงสีนะคะ ไปดูกันนะคะ ก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะคะ บ้านน้องทิพย์กับบ้านที่โรงสีไม่ไกลกันนะคะ ก็เลย จะไปเอาข้าวตั้งนี่ นะคะ ก็เลยหักเอาได้นะคะ แต่ถ้าไกลเราก็จะ ต่างมอเตอร์ไซค์นะคะ แต่อันนี้มันอยู่ใกล้ๆบ้านน้องทิพย์เดินไปแบบอยู่แบบเคียงข้างบ้านน้องหอมพองเลยนะคะ มาเลย สีเขาอะ ไปเอาข้าวไปเอาข้าวก่อนนะคะ ยังมันขึ้นเฟือกอ่ะ คนมาขายอ่ะ โอ้ยังขึ้นไปซื้อหลาย ซื้อเฟือกไก่ยังหลายๆ อ๋อเขาเหยียดขายด้วยเนาะ ไป เอาข้าวเอาข้าว เสร็จแล้ว มาเก็บข้าว เฮ้อเอา ราคาค่าข้าวก็ 1,000 โอ้ในอันในซีกันไหนแกอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
1,000จัด
บอกว่าผมขึ้นเลยละ
ยัง มีชูรู้ไออู้เอ้ไออู้
มาอูสุกขายล่ะกูเป็นซื้อ
มาว่ะ
เต้าเอากำใกล้มาว่าภาษีเขา
ของขานแล้วไข่แล้วนะไข่
เอาอูสุกขายเราขายใจหลายๆก็นั่นเลย ใจหลายๆมา这是
อันไหนอ่ะ
เข้าใจกัน เต้ากาแก่ผู้เฒ่า เต้ากาแก่ปอกมันไหนจะเมาแข็งเหรอวะ
说个家强。
นี่นะคะ ที่น้องทิพย์จะเอาไปนี่ อันนี้นี่ทั้งหมดนี่น่าจะประมาณ 30 โล ประมาณ 30 โลนะคะ ทั้งหมดนี้น้องทิพย์จะเอาไป เมื่อก่อนน้องทิพย์ก็แบกประจำอยู่นะคะ ก็ไหวอยู่นะ แต่น้องทิพย์ไม่ได้แบกนานแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือไม่ไหวเนาะ30 โลนะคะ น้องทิพย์แบกไหว 30 โล ข้าว 30 โลแบบเนี้ย น้องทิพย์แบกไหวนะคะ น้องทิพย์จะแบกให้ดูนะคะ มันกุยน้อง
ไกลๆมันหมูสามกันตังหมูสามเลย
เอาว่าจะใส่ยกขึ้นเอาวางก่อน
ข้างหลัง ยกใกล้ๆ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
<laughs> ไปค่ะ ไปค่ะ นี่ก็หับข้าวประมาณนี้เนาะ น้องเมงโกยอ่ะ ข้าวประมาณ 30 โลนะคะ นี่ที่น้องทิพย์แบกอยู่ <laughs> ดูสิ น้องทิพย์ทำได้ทุกอย่างนะคะ แม้แต่แบกข้าว หรือหาบน้ำ <laughs> หุงข้าว ทำกับข้าว ซักผ้า เป็นทุกอย่างนะคะ น้องทิพย์ก็เลยไม่จำเป็นที่แบบต้องหาคนแบบมาช่วยแบบนี้เนาะ น้องทิพย์ก็แบกเป็นนะคะ เอาบัวไว้แล้ว
ผมไม่ได้ก็เหมือน
เก็บอยู่เนอะทงจะแม่ เขาก็ตั้งนั่งอยู่แล้วป่ะ
นี่
เวลาเขาตั้งนั่ง โอเค อันนี้
โอ้ เอ้ย ได้หัว
โอ้โห เตะ เตะ เตะ
เดี๋ยวมือ
ไกลเออ ไกลเออ นี่นะคะ อันนี้มันไม่ใช่ว่าแบบเบาๆ นะคะ พี่ๆ ทุกคน คือข้าวนี่กิโล 30 กิโลนะคะ น้องทิพย์แบกไหวนะคะ ใครแบกไหวเท่ากับน้องทิพย์นะคะ 30 โลนี่แบกไหวไหม พี่ๆ ทุกคน <laughs> ก็
เมื่อสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนน้องทิพย์ก็ ตอนที่ทำข้าวเนาะ ตอนที่แบบทำนา ตอนที่แม่อยู่อะ น้องทิพย์ก็แบกข้าวแบบเนี้ยประจำเลย คือแบกบางทีแบกทั้งที่นามาถึงที่บ้านด้วยซ้ำนะคะ ก็แบกอยู่นะคะ คือถ้าข้าวกินไม่มีแบบเนี้ย เราไปตีข้าวแล้วก็ข้าวไม่มีอันกินแล้วแบบเนี้ย เราก็จะช่วยแม่แบกกลับมาที่บ้านแบบเนี้ย ก็เลยแบบ แบกน้ำ แบกข้าว แบกอะไรทุกอย่างมาแล้ว มันก็เลยแบบ ตัวน้องทิพย์ไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะ สูงประมาณ 50 สูงประมาณ 40 49 48 49 100 148 149 เองนะคะ สูงประมาณนี้เอง แล้วก็แบกน้ำแบกอะไรได้เนาะ คือเขาเรียกว่าอะไร แบกได้แบบ หนักหนัก 30 โลก็แบกได้นะคะ ถ้า 40 โลก็ว่าไปอย่าง แบกได้อยู่แต่มันก็จะหนักแบบ หนักแรงเรามากเลยนะคะ คือมันเกินแรงเราอะ ถ้า 40 กว่าเนาะ แต่ถ้า 30 กว่าๆแบบนี้ก็แบกได้อยู่ น้ำสมัยก่อนก็แบกน้ำประจำที่เคยได้ถ่ายละ ประมาณนั้นเลยสมัยก่อนก็ และชีวิตปัจจุบันนี้ก็คือ ทำงานได้ด้วยตัวเอง หาเลี้ยงชีพให้ตัวเอง ก็เลยแบบ การที่แบกของหนักๆแบบเนี้ย ก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะคะ โอ๊ย สมัยก่อนที่น้องทิพย์ทำมาหมดแล้วนะคะ ทำทุกอย่างนะคะ คือแบบสมัยก่อนเราก็เป็นคนที่ธรรมดาที่แบบไม่มียากจนเหมือนกันนะคะ ก็สมัยนี้ก็คือ อย่างที่ว่านั่นแหละ ได้ทำงานเลี้ยงพ่อ แม่ก็ไม่ทันได้เลี้ยงสักเท่าไหร่นะคะ ก็แม่ก็เสียไปเนาะ แม่ทำเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ นี่แหละ ชีวิตของน้องทิพย์นะคะ ชีวิตจริงนะคะ ชีวิตจริงของน้องทิพย์นะคะ ก็ทำได้ทุกอย่าง ทำไมถึงทำได้ ทำไมถึงแบบ เก่งนู่นเก่งนี่เนาะ เพราะว่าน้องทิพย์ทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะคะ เรียนอยู่ก็ ทำนะคะ ทำช่วยพ่อช่วยแม่ตั้งแต่เด็กๆมาแล้วนะคะ ชีวิตประจำวัน ที่แท้จริงนะคะ ก็เลยสื่อสารออกมาให้พี่ๆทุกคนได้เห็นอย่างที่เป็นธรรมชาตินี่แหละ ไม่ได้ แอ๊บ ไม่ได้แอค ไม่ได้แบบไป ถ่ายคลิปแบบนี้มันไม่ใช่นะคะ มันเป็นชีวิตจริงเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ สมัยก่อนก็ทำงานหนักมาขนาดไหน พี่ๆคงน่าจะรู้จักเนาะ แบกข้าวได้ 30 กิโลแบบนี้เนาะ โอเคค่ะ ถ้าพี่ๆทุกคน ชอบคลิปน้องทิพย์ ชีวิตประจำวัน อยากให้น้องทิพย์ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ น้องทิพย์จะคอยอ่านนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย